เปิดร้าน beyblade สุดโหดนะทุกคนนี่ร้านเราของอย่างเยอะครับทุกคนเล่เข้ามาเล่เข้ามาใครต้องการ beyblade ตัวไหนนะเข้ามาหาพ่อค้าเลยพ่อค้านะมีทุกตัวถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวสั่งออเดอร์เอา pre-order กับพ่อค้าได้แล้ววันนี้นะร้านผมมีกิจกรรมดีๆมาให้คุณลูกค้าที่มาเล่นนะนั่นก็คือ ถ้าเกิดใครเนี่ยเล่นกับผมแต่ต้องจ่าย100 บาทนะแต่ว่าถ้าเกิดชนะผมเนี่ยเอาไปเลย beyblade ตัวไหนก็ได้ของที่ไหนก็ได้นี่ทุกคนอย่ามาถามว่าความมั่นใจผมเนี่ยเอามาจากไหนผมเนี่ยพกมาจากบ้านเพราะผมเนี่ยเคยเป็นแชมป์มาก่อน ที่ ใต้น้ำแห่งหนึ่งใช่ผมโหดมากนะทุกคนวันนี้เราดูนะว่าจะมีเด็กคนไหนมาสนใจกิจกรรมของเราหรือเปล่าหรือว่าวันนี้เราจะขายดีแค่ไหนเฮ้ยสงสัยจังเลยนะ ไปทุกคนเรามาขาย beyblade เลยดีกว่านะ beyblade ไหมคะ beyblade เลยนะนี่เลยสนามเราก็มีให้นะครับผมสนามเราก็มีให้โอ้โห
โห
เฮ้ย
นี่ร้านขาย beyblade เลยเนี่ยทุกคน โหดูสิ มีแต่ตัวที่เรายังไม่มีทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ มีแต่ตัวแรงๆด้วยนะเนี่ยไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง อะไรอะฟีนิกซ์วิงเหรอ แล้วก็ โคโบดากุล
เออ
เอ้ย แล้วก็มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย นี่มันวิสาดรถนี่ คุยแล้วก็มีอะไรชักสเกะ เฮลแฮมเมอร์แบบตัวนี้ไปดูแล้วก็อะไรชาร์กสเกล
เออ
แล้วก็ แบมแบตเตอร์
ไหน
ใช่ไหมตัวไหนนะตัวนี้ใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้ยอยากได้บ้างจังเลยอะว่าแต่พ่อค้าคะกล่องละเท่าไหร่อะคะ
กล่องเหรอก็มีราคาทั่วไปตลาดอะ500 อัพอะแต่วันนี้นะพ่อค้ามีกิจกรรมดีๆมาเสนอนะ ก็คือ
กิจกรรมอะไรเหรอคะ
จ่าย100 บาทเพื่อเล่นกับพ่อค้าถ้าเกิดแพ้ก็ไม่อะไรแต่เกิดชนะเลือกเลยว่าจะเอาตัวไหน
100 บาทถ้าเราแข่งชนะพ่อค้า เราจะเลือกอันไหนก็ได้
คุ้มเปล่าคุ้มนะชนะ
เนาะ แล้วถ้าเป็นอันนี้คะถ้าแลกอันนี้ได้ไหม
เอาไปเลยเอาอะไรก็ได้หยิบไปเลย
เอาไปเลยเหรอ ทำไมพ่อค้าร้านนี้นี่ มั่นใจขนาดนี้แหละ
แต่ขออย่างเดียวนะอย่าเอาโต๊ะพ่อค้าไปเดี๋ยวพ่อค้ามีอะไรขาย
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะงั้น ลองแข่งก็ได้ค่ะ 100
จ่ายมา100เฮ้
เนี่ยเนียนจัด
ย
เฮ้ยนี่วันนี้เราเอา beyblade มาพอดีเลยทุกคนแล้วนี่นะวันนี้เรามีแต่ตัว
เฮ้ย โอ้
นี้อันนี้เป็นเฮลแฮมเมอ
โห โอ้
ร์โอ้ยเหมือนนี้เลยแล้วก็อันนี้
ย ไปซื้อดัก
ใช้ไปดูดาแล้วก็ฟินิชวิงอะทุกคนมา พร้อมเลยพ่อขาถ้าชนะก็คือ
ได้เลย
เลือกได้เลยใช่ไหม
มาเล่นกัน3ตัวนะเก็บแต้มเหมือนเดิม
นี่นะทุกคนนี้ของเรามาพ่อค้า
มา
เริ่มเลยดีกว่า ชนะพ่อค้าไม่ได้เพื่อนๆ
บอกไว้ก่อนนะตาลอยนะแข่งกันลูกเดียวโอเคเปล่า
โอเค
โอเคมา
มา พร้อมแล้ว
พร้อม3 2 1ไปโชเบ
ตัวนี้เนี่ยนะ
โชบีดโอ้ยวิสาดล็อตกับ อะไรเนี่ยฟินิกวิงเหรอ
ฟินิชวิง ถ้าชนะก็คือเลือกกันได้เลยใช่ไหม
ได้มาเดี๋ยว reset นะ 3 2 1 go มาดิมาดิโอ้
เป็นไงล่ะนี่ดูสิฟินิชวิงโคตรโหดโคตรแจ๋วอ่ะ
เฮ้ย ไอเด็กนี่มันเป็นใครเนี่ย ไม่นะ
เราก็ได้หนึ่งกล่องเลยทุกคนโอ้โห101เลือกอะไรก็ได้โคตรคุ้มอ่ะขอไปเลือกกันได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ค่อยเลือกทีเดียวดีกว่าเราจะได้
ค่อยเลือกก็ได้มา โอ้ยเล่นตอบเนี่ย
มาต่อไปนี่ Hellhammer
เล่นต่อจ่าย101
อ่ะลืมจ่ายไปแล้ว
ได้มายังไม่คุ้มเลยนะเนี่ยเสียไปแล้วตัวหนึ่งเปลี่ยนตัวกันเปลี่ยนตัว นี่มา
มา
เจอไรโน่ผมหน่อย
นี่นะ
โอเคพร้อม Ready set 3 2 1 go ชุด โอ้ยอย่างแรงแล้วเมื่อกี้โอ้โหไต่ขอบออกนอกสนามแต่ยังก่อนยังก่อนยังก่อนอุ้ย โอ้ย เบิร์ดเลย
โอ้ชนะอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ไม่นะลูกพ่อตัวแชมป์อะไรเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน แย่แล้ว
โอ้นี่200ได้ทั้งสองกล่องแล้วเนี่ยทำไมมันคุ้มอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะเหลืออยู่ตัวอีกตัวนึงอันนี้จะชื่ออะไรนะลืม
เพอร์ซีอักดูดเอ้ยเพอร์ซีอุดดัก
เพอร์ซิอูดาร์กเพอร์ซิอาร์ดูเล่นต่อสิ
เล่นต่อเนี่ย เอาหน่อยหนึ่งเฮ้ยตอนนี้เอาศักดิ์ศรีคืนให้ได้ก่อนนะทุกคน
มา
มา โชเบโชบิด
โอ้โหเอาตัวนี้มาเลยเหรอ
ต้องเอาเพกาซัสมาแล้ว
มา
Ready โอ้ย Ready set 3 2 1 go จุด นี่มาดิสู้เหรอ
หูยแพ้ได้ไงทุกคนไม่ได้วันนี้นะเราได้มา2กล่องแล้วแล้วเหลืออีกเงินอีกประมาณ200อ่ะ งั้นอีกสัก2ตาแล้วกันทุกคนอ่ะมานี่เลยกันเลย เอาฟินิชวิงลงแล้วกัน มา
มา นี่
วันนี้เลยเหรอ
ตัวนี้เลย พร้อม Ready set 3 2 1 go ชุด นี่
โอ้อะไรยังไม่
เฮ้ยทำไมลูกออกเองอะเนี่ย
โอ้ยังไม่ทันเล่นเลยทุกคนดูสิ <laughs> อะไรเนี่ยอ่ะงั้นอีกร้อยหนึ่งแล้วกันโอ้โหได้มาฟรีตั้ง3กล่องยังหมุนไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้ย
เอาเนี่ยแฮมเมอร์
มา กระซัดวัด มาเฮ้ยไป3กล่องอะไรคนเนี้ย
อีกร้อยหนึ่งนะอีกร้อยหนึ่ง
Ready set 3 2 1 go ชุด ไอ้ไม่ออกไม่ออกออกไปได้แล้ว โอ้ยกระเด็น ไป
ไม่
ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยอ่อนแล้วเนี่ย
หุยไม่เป็นไรทุกคนงั้นเอ้ยเหลืออีกร้อยหนึ่งพอดีมา
ได้อีกเหรอ
อีกร้อยหนึ่งพอดี
ได้
เอา finish วิ่งแล้วกันครั้งนี้
มา เป็นอย่างงี้ไงเอาตัวจริงไหม มา
อีกร้อยหนึ่งนะทุกคนถ้าได้ครบ4 กล่องพอแล้ว จะแพ้
มา เอาตัวนี้แก้มือแก้มือแก้มือ
เอามา
มา reset 3 2 1 go
โอ้โหพ่อค้าอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไป หมด500ได้มันตั้ง4 กล่องแน่เดี๋ยวไปเลือกรางวัลดีกว่านะ
โอ้ย
นั่น
โอ้ไม่นะแพ้ได้ไงเนี่ยโอ้โหตัวนี้กระโดดไม่หยุดเลยเนี่ยโดดเข้าหลุมไม่หยุดเลย
มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยดีกว่าจะเอาตัวไหนดีเนี่ย อุ้ยนะเอาดีกันโคบอลดากูนี่ตัวแร
โอ้ยสีพิเศษไม่นะ
ก แล้วก็เอา นี่ดีกว่าชาร์กสเกล แล้วก็มีนี่เขามีทั้ง3ตัวนะทุกคน โอเคแล้วก็เอาอะไรอีกเดี๋ยวนี่ที่ขาดไม่ได้เลยนี่สนามเบเบ
โอ้ยไม่นะ
ด โอ้ไม่แต่ได้แต่กล่องใหญ่แล้วนั่นแหละคุ้ม
น่าเสียเลย <laughs> โอ้ยเราแพ้ได้ไงเนี่ย
อีกอันนึงเอาอะไรดีเนี่ย
เป็นอีกวิ่งอีกตัว
เป็นบิ๊กนี่เอาอันนี้ดีกว่าอุตส่าห์ล็อตนี่กล่องเล็กบ้างนี่ เฮ้ยไม่เอาอ่ะเอาตัวนี้โอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปสุ่มมาทุกคน เนี่ยพ่อค้าแค่นี้แหละ
ไปรีบไปแล้ว
เนาะ
รีบไปรีบไป รีบไปแล้ว
อีกตาไหมให้อีกตาชนะขออันนี้ได้ไหม
พอแล้ว
สนาม
ถ้าเกิดนี่ชนะยึดคืนหมดเลย
ไม่แข่งก็ได้เดี๋ยวแพ้
ไอ้ปัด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 ไอ้ปัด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 
โอ้ย ไปดีกว่าทุกคนวันนี้เนี่ยคุ้มจริงๆเลยได้ไปเป็นกลับบ้าน1 2 3 4ได้ไปเป็นต้อง3สนาม1แน่ ไปเด้ออ้าวนอนแล้วเหรอไปดีกว่าทุกคน
นี่สินะ ที่เขาบอกว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้า และเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนกัน เฮ้ยไม่คุ้มเลยปิดร้านดีกว่าโถ่เอ้ยยกเลิกกิจกรรม cancel ละ ใครชอบพี่ลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับทุกคน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน